โอ้ยดีใจหลายนะคะ ประกาศแล้วอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับรายการ Youth with You Season 3 นะคะ จะมีลิซ่า blackpink ค่ะ ไปเป็นเมนเทอร์อีกแล้วค่ะ หลังจากที่เฝ้ารอมาอย่างเนิ่นนานนะคะ ในที่สุดค่ะ ก็มีการประกาศแล้วนะคะอย่างเป็นทางการค่ะ ผ่านทาง Official นะคะของทางรายการ Youth with You แล้วนะคะ ก็มีการโพสต์ค่ะประกาศนะคะว่าลิซ่าค่ะ เธอจะกลับมานะคะในฐานะเมนเทอร์อีกครั้ง เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ หลังจากที่ปีที่แล้วค่ะ เธอก็ไปร่วมรายการนะคะ Youth with You Season 2 นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย trainee นะคะเป็นผู้หญิงค่ะ แต่ตอนนี้นะคะมีการประกาศแล้วนะคะซีซั่น3เนี่ย trainee จะเป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ไอชียี่ค่ะ ทุ่มไม่อั้นนะคะในการที่จะดึงลิซ่า blackpink ค่ะ กลับมานะคะร่วมในรายการอีกครั้งหนึ่งค่ะ แน่นอนค่ะว่าคราวที่แล้วเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะ แต่ก็มาช่วงท้ายต้องบอกว่าก็ทุลักทุเลนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีโควิดเข้านะคะทำให้ลิซ่านั้นไม่ได้เดินทางกลับไปในจีนนะคะ แต่ก็มีการสอนผ่านทางออนไลน์ค่ะ แล้วก็ยอดการวิวการดูนะคะ ถือว่าดีเยี่ยมนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยได้รับรางวัลด้วยนะคะสำหรับรายการ Youth with You 2 นะคะ คราวนี้ค่ะเขามาแจ้งแล้วนะคะ อย่างเป็นทางการนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะจะได้กลับไปเป็นเมนเทอร์อีกแล้วนะคะ โอ้ดีใจมากๆเลยค่ะแอดก็มาอัปเดตข่าวสารนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีให้กับน้องลิซ่าได้นะคะ เรียกว่ามีข่าวดีค่ะ ตั้งแต่ต้นปีกันเลยทีเดียวนะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า